เอาละครับมาดูคู่เอกครับเอาแนะนำตัวน้องชายแนะนำครับเนี่ย
ครับผมสุรชัยสอสมัยครับผม
วันนี้ก็ถือว่ากลับมาที่อ้อมน้อย ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
อ้อมน้อยครับผม
อ้อมน้อยวันนั้นชนะใคร
ชนะน็อกกิจเพชรครับผม
เราชนะมากี่ไฟต์หลังๆที่มาเนี่ย
4 ไฟล์แล้ว
4ไฟต์ติดแต่วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับผม พิกัด126ครับแต่ช่าง127
126อ๋อไม่ช่าง126แต่ว่าพิกัด127 เราเป็นแชมป์ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เราเป็นไงซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์รอบนี้ไม่กลับมาซ้อมที่กรุงเทพแล้วมั้ง
ยังครับ
รอรอบนะ
รอครับผม
กี่วันซ้อมมา
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
เราเคยชกเขามาแล้ว
เคยครับผม
เราเคยชนะที่ใต้อยู่นะวันนั้นร้อยไปปล่อยไปชกกัน
ครับผม ตอนนั้นปล่อยไปชกครับเขามาแทนกิจเพชรวันนั้น
วันนี้ก็น่าจะ หนังเหมือนเดิมไม่คิดว่า
ครับเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมนะประชามาเกินไม่เท่าไหร่
ปอนด์.6ครับผม
สบายสบายสูงเท่าไหร่เราสูง
ครับผม 173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
น้ำหนัก61ครับผม 31ครับ
คู่ต่อสู้นี่เขามีอะไรบ้างวันนี้คิดว่ามัน
มีแข้งครับฝีมือ
แต่เราน่าได้ยาวกว่าทุกวันร่างกายตัวนี้เราเข้าที่เข้าทางหมดยัง
ต่อยยาก ครับก็ยังครับนิดหน่อยรออีกสักนิดหน่อยครับผม
นิดนึง
ครับผม
แต่ว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม
น่าดีกว่าเดิมครับผม
ไม่มียุบ
ครับ
ชกกลางวันเราก็เคยชกมาแล้ว
ครับผม
นะฮะอ่ะฝากคนจังหวัดครับ
ครับผมอยู่โคราชนะครับผมช่วยเชียร์กันเยอะๆครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอโชคดีครับน้องชายสวัสดีครับผมไปสุรชัย เอาละมาดูคู่เอกในรายการครับตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมฉลามขาวนายกโกท่าซ้ายครับ
วันนี้เจอกับสุรชัยอีกรอบหนึ่งเราชกกันที่ใต้กี่เดือนได้
ครับ หลายเดือน
หลายเดือนวันนี้พิกัดเท่าไหร่
บ่อยต่อยครับ
ไปปล่อยๆนะวันนี้124นะ
127ครับ
วันนี้เอาวันนี้ร้อยเท่าไหร่127อ่ะ
127ครับ
เป็นไงนึกว่าชั่งจริง127นึกว่าน้ำหนัก126
ช่าง126เสียกินช่าง127ครับ
อ๋อเป็นมันมีชงมีเชฟอยู่นะเป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ครับ พอดีครับ
พอดีนะเราซ้อมอยู่พีเคนะกี่วันรอบนี้
ครับผม เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ก็แสดงว่าฝีมือด้วยกันทั้งคู่นี่
ครับ
สุรชัยเขาก็ประเภทต่างพัดแล้วเขามีอะไรน่ากลัวไหม
มีเข่าน่ากลัวครับ
มีเข่าวันนี้เราอาจจะเตี้ยกว่านิดนึงนะเราสูงเท่าไหร่เอา
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
62ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้พี่สุริชัยเนี่ยครับ
และก่อนหน้านั้น
แพ้นาวาเอกครับ
แพ้มากี่ไฟต์เนี่ย
2ครับ
หัวจิตหัวใจยังมั่นคงนะวันนี้นะวันนี้คิดว่าต้องเกิดได้
เคยครับ
<laughs> อยู่ค่ายใหญ่นะ
ครับ
กดดันหน่อยนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะบอกคนโคราชวันนี้ไฟล้างตา
ก็ขอคนโคราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็มากน้องโชคดีครับผมสวัสดีครับโอเค